สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับพื้นฐานของหมากรุกสากลกันครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะแบ่งเป็น 3 หัวข้อย่อยนะครับ ก็อันแรกเลยเราจะเริ่มกันที่การแนะนำเบื้องต้นนะครับเกี่ยวกับหมากรุกสากล แล้วก็จะพูดถึงเรื่องกระดาน แล้วก็หัวข้อสุดท้ายคือตัวหมากนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นอันที่ผู้เล่นที่จะมาเล่นหมากรุกสากลเป็นครั้งแรก หรือว่าเป็นผู้เล่นมือใหม่น่าจะอยากรู้มากที่สุดครับ หัวข้อแรกนะครับ การแนะนำเบื้องต้น ก็หมากรุกสากลนะครับ เป็นบอร์ดเกมประเภทหนึ่งครับ เป็นบอร์ดเกมเชิงกลยุทธ์ ก็คือเป็นการประลองความคิดกันระหว่าง 2 ผู้เล่นนะครับ เราจะมีผู้เล่น 2 ฝ่าย เป็นผู้เล่นฝ่ายสีขาวกับผู้เล่นฝ่ายสีดำ เป้าหมายของเกมก็คือต้องการ checkmate ฝั่งศัตรูฝั่งตรงข้ามนะครับ checkmate ในภาษาไทยเนี่ยก็คือคำว่ารุกฆาตนั่นเองครับ ซึ่งมันคืออะไรเดี๋ยวเราจะพูดกันทีหลังนะครับ รูปนี้นะครับเป็นรูปกระดานแล้วที่วางตัวใน position เริ่มแรกนะครับ เริ่มต้นเลย คือเวลาเราจะเล่นแต่ละครั้งเนี่ยมันจะวางแบบนี้เสมอครับ ถึงแม้ตอนนี้เราจะยังไม่รู้ว่าแต่ละตัวคืออะไรนะครับ แต่ผมให้ดูคร่าวๆว่ารูปหน้าตามันประมาณนี้ครับ หลังจากเราเล่นจบเกมนะครับ ผลของเกมก็แบ่งออกมาได้เป็น 3 ประเภทนะครับ ก็จะมีว่าเราชนะเราแพ้หรือว่าเราเสมอก็ได้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องของกระดานหมากรุกนะครับ จากสไลด์สองสไลด์ก่อนหน้านะครับ เราเห็นตัวครบนะครับ อันนี้ผมเอามาเฉพาะกระดานอย่างเดียวนะครับ เราก็จะเห็นว่าในแนวนอนเนี่ยมันมี 8 ช่อง แล้วก็ในแนวตั้งมันมี 8 ช่องครับ ซึ่งโดยรวมก็มี 64 ช่องนะครับ การอ่านพิกัดนะครับ เดี๋ยวผมขอพูดนิดนึงพอดีเห็นตรงนี้แล้วครับ ก็เราจะเห็นว่ามันจะมีตัวอักษรกำกับในแต่ละช่องในแนวตั้งนะครับ อย่างแนวตั้งเนี้ยเราเรียกว่าเป็นแนวตั้ง A ครับ แล้วก็ในแนวตั้งนี้นะครับ เป็นแนวตั้ง B ครับ ก็จะมี A B C D E F G H นะครับ 8 ช่อง ส่วนในแนวนอนเนี่ยก็จะมีเลขกำกับในแถวแต่ละแถวนะครับ 1 2 3 4 ไปเรื่อยนะครับ ส่วนวิธีการอ่านพิกัดนะครับ ถ้าผมพูดถึงพิกัดตรงนี้นะครับ ที่เอาเลเซอร์ชี้อยู่เนี่ย เราก็จะดูที่ตัวอักษรก่อน ซึ่งคือตัว A นะครับ แล้วก็ดูในแนวนอนคือเป็นตัวเลขนะครับ ก็คือ 1 อย่างพิกัดที่เลเซอร์ชี้อยู่เนี่ยก็จะเรียกว่า A1 ครับ พิกัดที่เลเซอร์ผมชี้อยู่ตอนนี้เรียกว่า B2 ครับ แล้วก็ C3 นะครับ เพราะว่าดูตัวอักษรก่อนตัว C แล้วก็ดูตัวเลขด้านขวาเลข3นะครับ ก็เป็น C3 จากในตารางเนี่ยเราเห็นว่ามันมีตารางเป็นสี2สีนะครับ แบ่งได้ ในตารางสีอ่อนนะครับ เราเรียกในภาษาอังกฤษว่า light square ครับ ส่วนถ้าเป็นที่เป็นสีเข้มกว่าหรือสีทึบเนี่ยครับ ก็เราจะเรียกว่า dark square นะครับ ซึ่งตารางเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นสีนี้เสมอไปนะครับมันเป็นสีอื่นก็ได้แต่ว่ามันก็จะมีเป็นสีอ่อนกับสีเข้มสีทึบนะครับ อันนี้ผมขอจบเรื่องกระดานนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ตัวหมากเลยครับ ตัวหมากในหมากรุกสากลนะครับเรามีทั้งหมดด้วยกัน6ประเภทครับก็จะมีตัว King ตัว Queen ตัว Rook ตัว Bishop ตัว Knight แล้วก็ตัว Pawn ครับซึ่งแต่ละตัวเนี่ยมันทำหน้าที่อย่างไร มันเดินได้ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับตัว King เดี๋ยวผมขออธิบายรูปก่อนนะครับเพราะว่าในสไลด์ถัดไปเนี่ย format รูปมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับตรงรูปด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นรูปตัวหมากเวลาเราเล่นบนกระดานจริงๆนะครับ ก็จะเป็นแบบสามมิตินะครับที่เราจับต้องได้เป็นตัวจริงๆครับส่วนรูปตรงกลางเนี่ยจะเป็นรูปที่ผมเอามาอธิบายเป็นส่วนใหญ่ก็คือเป็นรูป 2D เวลาเราไปเล่นบนเน็ตหรือว่าตามเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยเราจะเห็นรูปตรงกลางเป็นส่วนใหญ่ครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยเป็นรูปที่สมมุติว่าถ้าเราจำลองว่าหมากรุก ฝั่งเราเนี่ยเป็นกองทัพของเรานะครับตัวคิงเนี่ยก็คือพระราชาครับเป็นรูปที่ผมให้ไว้เผื่อว่าบางคนยังจินตนาการไม่ออกนะครับ แต่ว่าที่เราโฟกัสส่วนใหญ่จะเป็นตรงกลางครับเพราะว่าที่ผมพูดทั้งหมดเลยเนี่ยมันจะเป็นรูปตรงกลางนะครับ ตัวคิงคืออะไรนะครับเป็นตัวที่สำคัญที่สุดในเกมครับเพราะว่าคือ ก็เป็นตัวพระราชาของฝั่งเรานะครับถ้าว่าเขา โดนโจมตีแล้วเรา ปกป้องเขาไม่ได้เนี่ยเราก็แพ้นะครับ อำนาจการเดินของเขาเนี่ยเดินได้1ช่องรอบตัวเอง ถ้าผมเอาไปพลอตบนกระดานนะครับวางไปเลยเนี่ยที่พิกัด D4 ผมจะ1ช่องรอบตัวเองเนี่ยก็คือจุดสีดำที่ผมได้พลอตไว้แล้วนะครับ อันนี้จบไปนะครับสำหรับตัว King รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ ตัวถัดไปคือตัว Queen อันนี้คือ รูปก็คล้ายๆกับมงกุฎนะครับ เป็นตัวที่มีอำนาจการเดินมากที่สุดในเกม เพราะว่าเขาสามารถเดินได้ทั้งแนวตั้งแนวนอนแล้วก็แนวทะแยงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเวลาพลอตเลยนะครับ แนวตั้งแนวนอนและแนวทะแยงนะครับจะเห็นว่าเวลาเราไปพลอตตรงพิกัดตรงกลางเนี่ย เห็นว่าเขา อำนาจการเดินของเขาเนี่ยมากมายมากเลยนะครับก็เลยถือว่าเป็นตัวที่มีอำนาจการเดินมากที่สุดในเกมครับ จบไปสำหรับตัว Queen นะครับเดี๋ยวเราไปต่อที่ตัว Rook ครับ ตัว Rook ก็คือหรือว่าตัวเรือในหมากรุกไทยนะครับเดินได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนครับ ถ้าเราไปพลอตนะครับ แนวนอนและแนวตั้งครับ ก็จะเดินเป็นเหมือนเครื่องหมายบวกนะครับ ตัวถัดไปนะครับคือตัว Bishop ตัว Bishop จะเดินได้ในแนวทะแยงครับก็เหมือนเครื่องหมายกากบาทนะครับถ้าเราไปพลอตตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดสีดำตรงนี้เลยครับ จะเห็นว่าถ้า Bishop ตัวนี้อยู่ในช่องที่เป็น Dark Square นะครับเขาก็จะขยับได้แค่ตามช่องที่เป็น Dark Square เท่านั้น เวลาเราเริ่มเกมเนี่ยเราจะได้มา2ตัวคือ Bishop ที่เป็น Light Square กับ Dark Square ซึ่งเขาก็จะขยับได้แค่ในช่องสีของเขาเท่านั้นครับอย่างนี้คือขยับได้แต่ตาม Dark Square นะครับ ไปต่อที่ตัวก่อนสุดท้ายนะครับ Knight อาจจะเป็นตัวที่ เดิน ไม่ค่อยคุ้นชินกับเรานะครับแต่ว่าเพราะว่ามันไม่ได้เดินในแนวตรงแบบตัวอื่นเพราะว่าเขาเดินเป็นรูปตัว L นะครับซึ่งตัว L นี่คืออะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อันนี้คือตัว L ที่ผมหมายถึงนะครับแต่มันไม่ใช่ตัว L อย่างเดียวที่ผมต้องการจะสื่อ ถ้าผมตะแคงตัว L 90 องศาไปด้านขวานะครับผมก็ยังเรียกว่าเป็นตัว L อยู่ดี ตะแคงไปอีก 90 องศาก็ถือเป็นตัว L นะครับ ตะแคงไปอีก 90 องศา ทุกอย่างในรูปด้านนี้นะครับผมเรียกว่าเป็นตัว L หมดเลยแล้วผมยังสามารถสะท้อนมันได้อีกคือเหมือนเอาไปส่องกระจกนะครับเดี๋ยวเราจะเห็นรูปด้านขวา พวกนี้ทั้งหมดเนี่ยมันมี8รูปแบบนะครับผมเรียกว่าเป็นตัว L หมดเลย แล้วไอ้8รูปแบบนี้มันคืออะไรก็คือ ถ้าเราอยู่ตรงนี้นะครับเราจะขยับไปด้านซ้าย1ช่อง ขึ้นบน2ช่องครับ คือเป็นเหมือนไอ้ด้านยาวเนี่ยคือ2ช่องนะครับด้านสั้นก็คือ1ช่อง เดี๋ยว โอเคผมอธิบายพูดไปอาจจะยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวขอไปสไลด์ถัดไปเลยแล้วกันนะครับเพื่อ จะได้เห็นภาพมากขึ้น ถ้าเราตัว Knight หรือตัวม้านะครับไปวางบนพิกัด D4 นะครับ ตามที่เขาจะเดินไปได้เนี่ยก็จะเป็นจุดสีดำนี้ครับ จะเห็นว่ามันตัวนี้นะครับมันขยับไป1ช่องด้านซ้ายแล้วก็2ช่องขึ้นบนนะครับเป็นตัว L เหมือนกันเป็นรูปอันแรกที่ผม ตัว L ปกติเลยนะครับเดี๋ยว เนี่ยครับเป็นตัว L ปกติเลย แต่ถ้าผมสะท้อนก็จะเป็นรูปนี้ก็คือ1ช่องด้านขวา แล้วก็2ช่องขึ้นบนนะครับ ตัวนี้ตอนแรกอาจจะยังไม่ค่อยชินนะครับแต่ว่าก็ต้องฝึกไปหน่อยนะครับเพื่อเห็นการเดินของมันนะครับ คิดว่าไม่เกินความสามารถของทุกคนแน่นอนครับ อันนี้จบไปสำหรับตัว Knight นะครับ ความจริงมันอาจจะ เอาตัว L ตรงอื่นลงอีกได้แต่ว่าผมคิดว่าถ้าเราลงไปหลายๆรูปเนี่ยเดี๋ยวกลัวว่า คุณผู้ชมดูแล้วมันจะงงนะครับก็เลยลงแค่2รูปครับมันก็จะมี L อื่นอีก L ตรงนี้ L อันนี้ก็ถือเป็น L นะครับหรือว่า L ลง1ช่องไปขวา2ช่อง L ลง1ช่องไปซ้าย2ช่อง นะครับ ไปต่อที่ตัวสุดท้ายเลยนะครับก็คือตัวพรครับหรือว่าตัวเบี้ยเป็นตัวที่เรามีเยอะมากที่สุดนะครับถ้า เป็นรูปเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนกับตัวนายทหารแนวหน้านะครับ ความสามารถของเขาเนี่ยเขาเดินตรง เวลากินเนี่ยเขาจะกินเฉียง ซึ่งถ้ายังจำกันได้ในรูปที่ผมโชว์ไปเมื่อตอนแรกครับมันจะมีแถวที่2ของอันนี้เรามองฝั่งสีขาวนะครับจะมีตัวซ้ำๆกันเนี่ย8ตัวก็คือตัวพรนั่นเองครับ ถ้าเรา จากสไลด์เมื่อกี้นะครับเวลาเขาเดินเนี่ยเขาจะเดินตรงแต่ถ้าเป็นตาแรกของแต่ละตัวนะครับคือถ้าเป็นตาแรกของตัวพรตัวนี้ เขาเดินได้เลือกได้ว่าจะเดิน1ช่องหรือ2ช่องนะครับ ก็คือจุดสีดำนี้เอง เวลากินเขาจะกินเฉียงไปทางข้างหน้า1ช่องก็จะเป็นข้างหน้าซ้าย1ข้างหน้าขวา1นะครับ แต่ถ้าหากเราเดินออกไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมสมมุติว่าตัวนี้เดินออกไปแล้ว จากจุด position เริ่มต้นนะครับ เขาจะสามารถเดินได้ข้างหน้าเพียงทีละ1ช่อง ส่วนเวลากินยังกินเฉียงไปด้านหน้าเหมือนเดิมครับก็คือไปด้านหน้าซ้าย โอเคครับอันนี้คือเดินไปด้านหน้า1ช่องนะครับจะเดิน2ช่องไม่ได้ละ ส่วนเวลากินเขายังกินเหมือนเดิมนะครับก็คือกินไปด้านหน้าซ้าย1ช่องด้านหน้าขวา1ช่อง อันนี้ก็คือตัวพรนะครับตัวเบี้ย สำหรับคลิปนี้ก็ ผมได้พูดครบไปแล้วนะครับตามหัวข้อที่ได้พูดไปตอนแรกเดี๋ยวเราทำการสรุปอีกรอบหนึ่งละกันนะครับ ตัวแรกเลยที่เราพูดไปคือตัวคิงนะครับตัวพระราชา เดินได้1ช่องรอบตัวเองเราต้องรักษาตัวนี้ไว้ครับเพราะว่าถ้าตัวนี้โดน สิ่งที่เรียกว่าเช็คเมทเนี่ยเราจะถือว่าเราพ่ายแพ้ครับในเกมนั้นเราจะแพ้ไปนะครับ ตัวถัดมาคือตัวควีน เป็นตัวที่มีอำนาจการเดินมากที่สุดในเกมนะครับเดินได้ในแนวตั้งแนวนอนและแนวทะแยงครับ รูปนี้นะครับคือตัวรุกครับเขาเดินได้ในแนวตั้งและแนวนอน ก็ถ้าอาจจะจำสั้นๆก็เป็นเดินเหมือนเครื่องหมายบวกนะครับ ตัวนี้ตัวบิชอปครับจะมี2ตัวเวลาเราได้มาตอนแรกนะครับจะเป็น light square กับ dark square นะครับเวลาเขาขยับเนี่ยเขาจะขยับในแนวทะแยงซึ่งเขาก็จะอยู่ได้แค่ในสีตาช่องนั้นเท่านั้นครับเช่นถ้าอันนี้นะครับเป็น dark square เขาจะขยับได้แค่ในช่อง dark square เท่านั้นจะไม่มีทางขยับข้ามไปช่อง light square ได้เลยครับ ตัวถัดมาคือตัว Knight ครับ ก็เดินเป็นรูปตัว L นะครับ มี 8 รูปแบบที่เขาเดินได้ ถ้าเราวางไว้ตรงกลางกระดานนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่ผมพูดไปคือตัว pawn ครับ ตัวเบี้ย เวลาเดินตรง เวลาเขาเดินเนี่ย ตาแรกเขาจะเลือกได้ว่าจะเดินตรง 1 ช่องหรือ 2 ช่อง แต่ถ้าพ้นจากตาแรกไปแล้ว เขาจะเดินได้ข้างหน้าทีละ 1 ช่องเท่านั้น ส่วนเวลากิน กินเหมือนเดิมครับ กินเฉียงไปด้านหน้า จะเฉียงไปด้านหน้าซ้าย หรือเฉียงไปด้านหน้าขวาครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ